จริงๆอยากะกคอนมาทุบนี่เลย,ยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมมันปวดแบบไหนคะปวดแบบลึกปว,ด,ปวดแบบปวดแบบอยากจะทุบัวเก่าจริงๆแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะก็ก็ดีหนึ่งประมาณสันไปสองกองก็สิบกว่าและสิบกว่าสิบกว่าสองแล้วก็เริ่มดีดีขึ้นนะมันดีขึ้นยังไงคะก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะตื่กวัวเดินดีอเดินไม่ค่อยเสียว เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินมีบาบจะมีอาการทรมานบ้างเลยใช่ไหมคะใช่ใจะตูงข้อเท้าจะเสียวอาตมาก็ขอผู้แปลภาษาพระนิยมนะผู้โกหกก็มุกษานยมอันนี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่จะนี่มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมลวกันนะก็ลองดูโยมปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดที่เอว ทำงานเนี่ยน่าทับ้าลุกขึ้นแล้วก็มันแบบปวดมากคะเวลาขึ้นกระไดนี่วันหนึ่งก็ใช้แบบขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบก็มีจะปวดเสียวแป๊บแป๊บเสียวแป๊บแป๊บแล้วเป็นอาการแบบนี้มานานหรือยังคะประมาณ3ปีแล้วครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านนะคะอยู่กับช่องชาแนลดีบุญคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะกอยู่ที่ชุมชนบอนไก่นะคะเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองวันนี้นะคะปุกก็อยู่กับเคสลูกค้านะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับ ไขข้อเสื่อมบนกระดูกปวดเข่านะคะแล้วก็มีอาการเสียวนะคะเดินมีเสียงกร๊อกแกร๊ที่หัวเข่าหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลน,นะคะที่สั่งกับุกไปนะคะตอนนี้นะคะคุณพี่กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำเจนนี่เลงค่ะชื่ออะไรคะชี่การณนาดำริค่ะพี่การณนาดำรินะคะอายุเท่าไหร่คะ57ค่ะ57ปีเนาะตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรเอ่ยแม่บ้านค่ะแม่นนบ้านาแม่บ้าน,นะค่ะ แล้วก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะพี่กัญจนามีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะปวดเข่าค่ะ,คะแล้วก็ปวดที่เอวค่ะเวลาเราทํางานเนี่ยนั่งซักผ้าลกขึ้นแล้วก็มันแบบปวดมากค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่วันหนึ่งก็ใช้แบบขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบแล้วก็มีจะปวดเสียวแปบ๊บแปบ๊เสียวแป๊บๆปแล้วเป็นอาการแบบนี้มานานหรือยังคะประมาณ3มปีแล้วค่ะ3ปีแต่ว่ายังไม่ได้กินยาอ๋อคือไม่เคยรักษาวิธีอื่นเลย แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบุญจับได้ยังไงคะน้องชายบอกค่ะเขาเขาเป็นอยู่แล้วเขาก็กินแล้วก็ได้ผลดีอก็คือน้องชายทานอยู่แล้วเห็นผลลัวชัดเจนหายแล้วก็บอกต่อคุณพี่กัญชาแล้วหลังจากที่พี่กัญชาทานไปกี่กล่องคะที่รู้สึกได้ว่าการแบบรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงเลยเริ่มกินซองแรกค่ะรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นตอนนี้ก็ประมาณ3ามกล่องแล้วค่ะห็นบอกว่า ตั้งแต่กล่องแรกรู้สึกว่ามันหายก็เลยโทรไปหาน้องชายว่าเอะเราอุปทานไปหรือเปล่าใช่ไหมคะเอามันหายที่มันหายยังไงคะพี่คือมันก็แบบไม่มีอาการที่เป็นอยู่นะคะเวลานั่งสั้พักานี่เวลาเราลุกขึ้นนี่ก็มันไม่ปวดแล้วไม่ปวดแล้วขึ้นกระไดก็ไม่ปวดแล้วอ๋อค่ะก็คือสัมผัสได้ตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะว่ามีอาการดีขึ้นเนาะค่ะแล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะว่าพี่การณ์ประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบุญบ้างคะคือประทับใจแบบ เราเป็นแล้วมันทําให้หายแล้วก็แบบก็ดีใจอะคะ่ะที่แบบเราไม่ต้องทรมานอีกแล้วค่ะ,คะไปเนี่นะคะมีห้าซองนะคะอ่านะคะเดี๋ยวพี่กัญชนานะคะจะชงนะคะทานให้ดูจริงๆเนาะว่าทานง่ายนะคะปกติทานกับน้ำครึ่งแก้วเนาะพี่กัญจนาเนาะน้ำธรรมดาครึ่งแก้วใช่ค่ะครึ่งแก้วแล้วก็ลวะะหลังอาหารเช้านะคะวันละซองค่ะวันละหนึ่งซองเท่านั้น,นะคะ่ะอ่านี่นะคะ จะเป็นผงสีสีเหลืองค่ะค่ะแล้วก็คนได้เลยรสชาติก็คล้ายๆเหมือนเกลือแร่เลยค่ะ,น,คะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะคนทานจริงๆนะคะก็วันนี้จะพิสูจน์ให้ดูเลยว่าทานจริงๆเห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะรสชาตินะคะไม่มีขมฝือนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย ทานเข้าไปแล้วนะคะหมดแล้วนะคะนี่นะคะพี่กาญจนาก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นนะคะว่าทานรจริง,รงๆเนาะเป็นยังไงบ้างคะครสชาติไม่มีรสชาติรสชาติดีค่ะไม่มีกลิ่นไม่มีไม่ไม่เฝื่อนค่ะไม่เฝือะะฝ่อนทานง่ายเห็นผลจริงแล้วก็อาการปวดข้อปวดเข่าที่หายเลยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเนาะก่อนทานนะคะพี่พี่มีอาการปวดข้อปวดเข่าแบบเป็นแบบไหนบ้างคะอยากให้เราให้ฟังนิดนึงอะค่ะก็รู้สึกว่าตองมันต้องใช้ขาใช้อะไรเยอะคือบางทีมันก็ปวดแล้วก็แสบเล้าตาม มือนเหมือนไม่ใช่ปวดปวดกล้ามเนื้อธรรมดาแต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบเหมือนปวดเข้าไปในกระดูกอ๋อปวดแสบปวดร้อนนะคะก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วยใช่ครับมันตึงครับอ๋อมันตึงนะคะเป็นมานานหรือยังเอ่ยประมาณปี6 0ศูย์ครับปี60ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไปรักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะไม่ครับคือคือด้วยด้วยด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรครับก็เลยไม่ไม่ลองแต่แต่ดู ดูปฏิัินแล้วก็ดูชื่อแล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้จะโทรดีหรือไม่โทรด้วยความที่มันพอทนได้ครับก็เลยแล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลทางช่องทางไหนคะทางดูทางยูทูบ YouTube เนาะใช่ครับแล้วหลังจากที่ทานนะคะคุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะผมทานไปรู้สึกจากกล่องหนึ่งกล่องที่สองประมาณรับหนึ่งสองนะครับสองสองหที่2สองรู้สึกอาการที่มันขัดขัดแล้วมันอาการตึงอ่ะมันมัน มันผ่อนกายมันไม่ตึงเลยคือปกติที่เคยปวนะครับเข้าห้องน้ะเป็นห้องน้ําธรรมดานี่ยนั่งขาเดียวครับประมาณสักปีกว่า๋อนขาเดียวใช่ครับเราทุกวันนี้ว่าใช้ได้สองขาแต่แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็รู้สึกดีึ้นถือว่าเป็นแนวนมที่ดีนะคะทานเพียงแค่ไปแค่หนึ่งกล่องกับอีกซองกว่านะคะก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเมื่อก่อนเคยปวดเสียวตอนนี้หายปวดแล้วเส้นที่เคยตึงนะคะเป็นไงบ้าง เล่่นทีคถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้นะคะพี่สมพานประทับใจอะไรในผลพันธ์ดีบุญบ้างคะก็ประทับใจนะครับว่าที่ทานมาแล้วมันใช้ได้จริงแล้วก็หายจริงครับค่ะตอนนี้ก็ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันมันเยอะครับค่ะตัวนนี้อ๋อแต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะใช่ครับถ้ามีคะแนนให้ดีบูญสักสิบคะแนนพี่สมพานให้เท่าไหร่คะ ก็เกินสิบเลยครับโอ้โหมีสิบให้เกินสิบเลยนะคะน่ารักมากๆเลยปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะแต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะค่ะพอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวมก็เลยแบบทํายังไงดีเนาะเขาก็แนะนาให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้วค่ะให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่ามันแบบเขาดีจริงๆค่ะค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้วก็อยากให้เขาหายเนาะ,ะเขาจะได้ไม่ต้องโทรบาลเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ่ะอืดีอ่ะ,ะเหมือนกับเราอะ่ะเออได้ได้ได เขาได้ขาเราคืนมาเงี้ยตอนอาชีพอะไรอยู่คะก็เป็นนักการเมืองมาตลอดอ๋อเป็นนักการเมืองนะคะวันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะอยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะคือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผมปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอะ คือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเอาไว้ทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งนะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดบ้างไปอะไรเงี้ยครับไปนวดมาบ้างไปทงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบุลจากช่องทางไหนคะช่องทาง ยูทูบเนี่ยครับยูทเนาะหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่ค่ะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นกระทานไปเรื่อยทานเรื่อยแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยห่าชุดหนึ่ง ห้าซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซองหนึ่งกล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปิดทิงเลยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้ว้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจงไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะ ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามักผมก,ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า,าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับค,คือ,ค,อคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ